ขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง
พูดคุยข่าวถึงคนอื่นกันเยอะแล้วคุณพรพัฒน์วันนี้ขอพูดถึงบ้านตัวเองหน่อยก็คือว่าเอาละเรื่องของปัญหาสังคมที่มันฝังรากลึกในประเทศไทยเรื่องของปัญหาคอร์รัปชัน
ค่ะ อืม
การคิดการโกงนะครับที่เป็นข่าวสารอยู่ทุกวันนี้
อืม ค่ะ
ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้ท่านเปิดอบรมการใช้หลักสูตรโตไปไม่โกงครับมีผู้บริหารโรงเรียนกทมในสังกัดประมาณสัก
ค่ะ
436 แห่งนะฮะจำนวนกว่าพันคนเข้าร่วมครับท่านได้ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าคิดหลักสูตรนี้เข้ามา
อืม
บอกว่าไอ้เรื่องของการโกงนี่มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมันเป็นนะครับที่สามารถที่ไม่พัฒนาไปได้เลยดังนั้นจะต้องมีการปลูกฝังโดยเฉพาะเอาตั้งแต่เด็กเลยคุณนะต่อไปนี้จะมีการกำหนดให้เด็กนะฮะในระดับอนุบาล
อือฮึ ค่ะ
1 ถึง 3 เลยได้อบรมหลักสูตรนี้รวมทั้งเด็กป.1
อืม
ถึงป.3 นะครับกำหนดเลยทุกวันพุธนี่นะเอาหลักสูตรเรื่องของการศึกษาไม่ทุจริตไม่โกงไม่อะไรกันแล้วแต่โดยให้นิด้านี่ไปออกแบบหลักสูตรมาแล้วก็สร้างไปเพื่อที่จะมีการขยายครอบคลุมนะครับโรงเรียนสังกัดกทมทั้งหมดทั่วประเทศเลยเนี่ย
โอ้นะคะสังกัดกทมก็ในกทมดินะทั่วประเทศ
ครับ
<laughs> งง
เอาครูด้วยไปงั้นนะ
อ๋อเหรอ
ครูด้วยนะครับ
แล้วแถวแถวรัฐสภานี่เขามีไหมอ่ะเป็นอยู่ในสังกัดด้วยป่ะ
คง อ๋อไม่สังกัดอะไรตรงนั้นนะครับ
อ๋อไม่สังกัดนะ นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ป้องกันนะคะปัญหาเพราะว่าเราก็เชื่อนะคะว่าประเทศชาติเราจะเจริญก็ไม่มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะนี่ไม่ได้ว่าใคร
นะครับเวลาหมดพอดีคุยโขมงบ่าย 3 โมงเดี๋ยวไปฟังต่อทางวิทยุ FM 100.5 ช่วง 4 โมงเย็นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวสารข่าวการเมืองข่าวเด็ด เรื่องเล่าร้อยเอ็ด ยันเจ็ดย่านน้ำทั่วทุกภูมิภาคติดตามจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง 9โมเดิร์นนา